มา เกมงูอะไรนะงูแฟนซีงูกินหาง ตั้งแต่ยุคสมัยยุค 90 ตอนนี้ยุค 2024 แล้วเดี๋ยวตามหาลูกก่อนครับ ลูกชายอยู่ไหนนะตอนนี้พ่อตัวจิ๋ว
เลย ฉันตัวใหญ่
ดู อันนี้เล่นออนไลน์นะครับ ดูในแมปแล้วลูกชายอยู่ด้านริมริมไปดูซิลูกชายตัวใหญ่ เจอใช่ไหมไม่ใช่นี่ไม่ใช่นี่มันใครไม่รู้ระวังไปโดนหางเขานะครับ เดี๋ยวป๊าป๊ากำลังไปหาแล้วโดนแมน กำลังไปหา akira ครับ
อุ้ยอาหารน้อยมาก
กินไปก็ตัวยาวขึ้นเรื่อยๆโอ้โหอันนี้มัน ปลาไหลไฟฟ้าหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยยา มันโดนเรามันโดนเรา ยา
อุ้ย
ลูกชายอยู่ไหน akira เอ้ยมันโดนเรามันตาย ไหนครับอยู่ในแมปอ๋ออยู่ริมริมมากำลังไปหาลูกชายอยู่นะครับ
กำลังจะวนรออยู่
ช้างข้าอยู่ไหนดูซิ กำลังเดินทางไปอยู่นะครับ หนอนเพียบ
ไม่มีหนอนเลยตรงนี้
อ๋อ โอเคกำลังไปหาอยู่นะ
ป๊าป๊าเร็วๆอยู่คนเดียว
ตึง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 
ไม่มีอาหารเลย
ระวังชนขอบนะชนขอบก็ตายนะครับ
ฉันจะไม่เห็นขอบเลย กำลังจะ
โว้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 ระวังชนหางเขาหมุนหมุนหมุนก่อนหมุนก่อน
ป๊าป๊าไหน
ตีลังกา ใกล้ถึงใกล้ถึงใกล้ถึงแล้ว
ตาย
อ้าวชนขอบแล้วเหรอ ชนขอบแล้วไปชนหางเขา
จนขอบ ป๊าป๊าไหนอะ
อยู่ริมริมแล้วเนี่ยริมริมเกือบริมริมแล้ว เดี๋ยวกลับไปหาอยู่ตรงกลางใช่ไหม
ใกล้จะอยู่ตรงกลางแล้ว
โอเคกลับไปหาลูกชายกันครับโอ้โห speed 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 ตืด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 เทอร์โบเทอร์โบไปหาลูกชายหน่อยเทอร์โบ
ฮ่าฮ่า
วิววิว
กำลังจะไปหาป๊าป๊าถ้า เทอร์โบจะ ตัวห่าง
ตัวสั้นเหรอ
ใช่
เทอร์โบมากไปไม่เป็นไรเอ้ยเกือบชนโอ้โหไข่นี่ตัวเบลเลอร์อุ้ย
ไม่ตายเหรอ
โอ้โห โอ้โหตายด้วยเย้